อิปโปจะนำเอง
ต่อยกับพระเปล่า
<laughs> นิมนต์เชิญออกครับหลวงพี่
มีคนไม่กดโอเค confirm เปิดลิฟต์ไอ้น้อง
เปิดครับ
โอ้ยแหลกมากเลย frame rate ตกปรับภาพกากก่อน
นิมนต์ครับ ไปแล้ว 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 ซิ่งซิ่ง speedrun
อย่าอย่าจะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโอ้ยอันนี้อะไร ดินสอ
เฮ้ย หลวงพี่ใจเย็นสิหลวงพี่
อาตมาฟ้าแลบ
เฮ้ยค่อยๆเล่นเออสำรวจไปเรื่อย
ได้ได้ได้หลวงพี่รีบจัดเลย
อุ๊ย ร้านมา ร้านมา
ไม่มา
เนี่ยหลวงพี่เขารีบมากเลยเนี่ยกลัวฉันข้าว
พี่อาร์ตทำไมเล่นไม่พูดไม่จาเลยวะ น่ากลัวเออกลัวผีเออพี่อาร์ตลืมเปิดไมค์ไปเนี่ย
ไฟ ไฟไม่กระพริบอีกเหรอ?
ยังเลยไปกับพริบแล้วจองตู้ไอ้น้อง
จองตู้อะ จองตู้
ไม่มีไม่มีตัวให้ผมเลยมาเข้าแล้ว เอ๊
น่ากลัวจังเลยอะ ฟันข๊าวขาว
โอ้ไฟดับหมดเลยอยู่ประตูด้วยไหม
ไม่ออกตู้ตายนะไม่ออกตู้ตาย
ไม่ออกตู้โดนเตะตายนะ
ไม่โดนเตะไอ้นั่นบีบคอตายห่าเลยแหละ
ฮะ โดนอะไรบีบคอ ไว้ไว อาจจะฟ้ามืด
มันอยู่มันมันอยู่ใต้เตียงเลยนะก็
เล่นมาตั้งงานเพิ่งได้เงินสิบบาทแล้วเครื่องคิดเลขนี่ทำอะไรได้อะเครื่องพิมพ์ดีด
ทำอะไรไม่ได้เลย
นอกจากกดเล่นอะ
ไรสาระวะ
สนุกตรงไหนวะไม่เห็นมีอะไรสนุกเลย
เออ
เออ
มีถ่านไฟฉายใครมีไฟฉายก็เก็บเลย
มีใครมีไฟฉายมั่ง
เฮ้ยเสียงอะไรกิ้งกิ้ง
ไฟแช็กไฟแช็กผม
อ้าว
เฮ้ย
Squeak Squeak ใคร
สวิต
Squeak ใคร
สวิตใครสวิตใคร
หันซับแล้วโทรศัพท์ภาษาไม่เจอนะของพี่อาร์ตเปล่า
ไม่มีว่ะ
ป่านนี้โดนกัดไปแล้วมั้งเนี่ย ยี่สิบสาม เหมือนไฟจะดับแล้ว
ผมลืมบอกนะถ้าเราเปิดแล้วเราไปเจอแมงมุม <laughs> ด้วยนะเปิดไปเรื่อยๆเราเจอแมงมุมด้วยนะ
ไม่เชื่อโม้ไหนลองดิอานนท์
ไม่ พี่รอก่อนเลย พอดีผม
อ่าโดนด่านนี้แหละ <laughs> สนุกแล้ว
ไม่ใช่ยังไม่ถึง
อ๋อยังยังยัง
ยังยัง
มาไอ้นู่นสามสิบปะ
ไม่ พี่ พี่ฮาร์ทหายไปไหนแล้วตอนเนี้ย
รอพี่อาร์ตก่อนพี่อาร์ตมาเร็ว
พี่ฮาร์ทเม้มปากด้วย
เดี๋ยวก็โดนกริสโดนกริสพามาหาเพื่อนนะผมเคยโดนแล้ว
เออ
แล้วผมก็โดนสคีตต่อแล้วผมก็ตายเลย
เลือด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนึกว่าจะมี
ดูอะไร
มีเพลงด้วยอะเพลงอะไรไม่รู้น่ากลัวจังเลย
บะ
เฮ้ยตู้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 
อ๋อจังหวะนี้
อย่าเปิดอย่าเปิด
ตู้ใครตู้มัน
ไฟไฟกระพริบเหรอ
ได้เกิดกับพี่มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว เปิดเข้าไปเลย วู้ กระจอก
ไปเจอแล้วก็พอ มีห้องหลอก มีห้องหลอก
ตู้ยี่สิบเก้าประตูยี่สิบเก้า
เสียงเคาะประตูใครเคาะประตู
อันนี้ยี่สิบแปดนี่ยี่สิบแปด เก้า อันนี้ ยี่สิบเก้า
เราต้องหายี่สิบเก้าประตูยี่สิบเก้าเปิดใครใครใครมีไฟแช็กนี่ไฟแช็กอยู่นี่
พี่มาเอาเร็วไฟเช็ค
ไฟ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในนนท์อยู่ข้างใน
เออ ๆ แล้วเข้าไป
ไปไปเปิดเลยไปเปิดเลยอยู่ข้างใน
ไฟแช็กจะหมดแล้วเนี่ยเปิดปิดเล่นเนี่ย
ว้าว อีก สอง อันข้างหน้าเจอแล้วพี่
เฮ้ยมีลูกตาแล้วเหรอ
เจอแล้ว
จ๊ะเอ๋
หมดแล้วเหรอ?
อ่าเปิดแล้วมันอยู่ตรงนี้เอง
ดูดิเล่นกับพวกเก่าเกมแล้วไม่มีอะไรให้ดูเลยไง
ไฟกระพริบแต่ไม่ใช่นะจ๊ะไปเรื่อยๆเลย
ไม่ ไปกัน
โอ้กุญแจอยู่นี้
ว่าแล้ว ประตูล็อกจริง
หลวงพ่อนิมนต์เชิญยิ้มอานนท์เอากุญแจนะใช่ปะไปเปิดเลย
ลูกตามองอะไรอะ ไฟแช็กลนตาได้ไหม
งานด่านนี้แหละโคตรสนุกเลย
ยังไม่ถึง
ใช่ ใครจำไม่ได้นี่โคตรสนุกเลย
ไม่สนุกกันทั้งนั้นแหละเอาหลวงพ่อสวัสดี
<laughs>
<laughs>
เออหลวงพ่อจะปราบผีเออ อ๋อ
โอ้ โอ้ เดินเตียแบง สไปเดอร์แมนแล้ว
ไปแล้วพวกวิ่งเร็วสามร้อยหกสิบองศาเซลเซียส
ซ้ายซ้าย
โอ้ จะตายเพราะตีนติดกำแพง
ตรงตรง
โอ้
ว้าว กล่องเกมเก่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโดนไฟกูอุ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนได้ไงเอ้า
โอ้ เกือบ
อ้าว
มีคนรอดไหมเดี๋ยวมีพี่อาร์ตไม่รอดเหรอ
พี่อาร์ตตาย
พี่ฮัลโหล
อะไรวะ
พี่ไม่กลับมาว่ะ
ไม่ได้ยินได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับผม
มาแล้ว
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
ตาย
อะไรวะ
ตายตายแน่นอน <laughs>
เมื่อกี้โดนอะไรพี่ฮัทได้วิ่งตามเขาไหมเนี่ย
ใหม่อีกแล้ว
ใหม่
ไม่เป็นไร
ตู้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 
เอาไฟกระพริบอย่างรุนแรง
มัน
อุ๊ย เชี่ย ตกใจหน้าตัวเอง
<chuckles>
<laughs>
อย่างที่ผมไม่ชอบที่สุดคือไอตัวที่วิ่งกลับไปกลับมาโคตรเกลียดเลย
อ๋อตอนนั้นไม่เป็นไรผมเจอจนบ่อยแล้ว
ใหม่ผมก็ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน เอ็มวูด แอป
เออมันกดดันเกินไป
ถ้าแต่ถ้าเรามีไม้กางเขนเราก็ไม่ต้องกลัว
แต่ข้างหน้าก็เจอ Figure แล้ว
พี่อาร์ตกำลังเปิดโหมด spectator อยู่ตอนนี้พี่อาร์ตไม่ชุบอ่ะพี่อาร์ต
มันมันมันชุบไม่ได้อะ
เนี่ยมันใช้หัวใจได้หนึ่งอันไม่ใช่
โลบักก่อน
ใช่ครับมันใช้ Robux ในการชุบขึ้นมา
เฮ้ย cutscene อ่ะแต่ผมมีหัวใจหนึ่งอันอันนี้คืออะไรอ่ะมันเอามาจากไหนอ่ะ
ใส่โคด
ก็นั่นโอ้
มีโคด มีโคดให้ใส่อยู่ ถ้างั้นก็ไปใส่โคด ได้แล้ว เจอหนึ่ง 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 แปด สี่เหลี่ยมแปด
โอเคสี่เหลี่ยมแปด
ระวัง Figure ระวัง Figure พี่ระวัง Figure
ฟิกเกอร์โยก
เจอ Figure เนี่ยเจอ Figure เนี่ย เจอ เจอจริง
กูได้ยินเสียงอยู่บนเนี้ยทุกคน
ระวังนะพี่ ระวังไต
เนี่ยปีนบันไดขึ้นไปดิ
หยิบกระดาษมาแล้วอานนท์หาเลย
สวยครับพี่ เดี๋ยวผมไปหาด้านบนให้ เดี๋ยวผมหาด้านบนให้
มันมันปีนบันไดได้ไหม
ไม่ได้มิเตอร์ระวังระวังมันไปทางนั้นมันไปทางนั้นมันไปทางนั้นตายแน่ตายแน่ถ้าคิดว่าถ้ามันเจอตัวให้เราเข้าไปในตู้
ระวัง
เนี่ยมันอยู่บนเนี้ยเลยฟิตขึ้นไปดิ
เจอแล้วผมเจอแล้ว
เจอแล้วเหรออ่ะแปดแปดหกสี่
นี่ผมเจออีกหนึ่ง ผมเจออีกหนึ่งผมเจออีกหนึ่งด้านบนเจอหนึ่ง
เออมันอยู่ข้างบน
ใช่ ด้านบนเจอแค่หนึ่งจริง
เออฟิตมันมาหาเราแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันอยู่เลนกลางมันอยู่เลนกลางมันกำลังฟาร์ม creep อยู่
ๆ สาม
เอ้ยเสียงหนังสืออีกเล่มอยู่แถวนี้นี่
มันเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆว่ะ
หมดแล้วด้านบนอ่ะ มันมีแค่หนึ่ง ผมได้เสียงแค่หนึ่ง
เราจะรู้ได้ไงว่ามันเจอเราอ่ะ
มันจะวิ่งมาเลยรู้สึกว่า
ตึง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 
คอมพิวเตอร์มันเนี่ยมาแอบตรงผมตรงเนี้ยได้ปลอดภัยมั้ง
มีมีแค่หนึ่ง
รู้สึกว่า
มีแค่หนึ่ง มีแค่หนึ่ง
มันขึ้นมาบนนี้ไม่ได้อ่ะ
สี่
หวัดดีเพื่อน
สี่หกศูนย์หก
สี่หกศูนย์หก โอเค
สี่หกศูนย์หกแปด
เชียร์แล้ว
ปีเตอร์รู้เหรอ
ใครลุกขึ้นน่ะ
ไม่ได้รู้
มันมันมีคนลุกขึ้น
เอา รหัสอะไรอะทุกคน
มันมีคนลุกไอ้เหี้ย
<laughs> ดูไขรหัสกันนะอะไร
ไอ้ที่นั่งอ่านอยู่แม่งมีคนลุกขึ้นเมื่อกี้
เอาไม่มีใครชุบได้เลย
ชุบไม่ได้
ปีเตอร์ชุบได้คนเดียว
รหัสอะไรวะมันดูยังไงอะ
อ่าเราต้องไปเอากระดาษเมื่อกี้
เฮ้ย
กระดาษอยู่ตรงโต๊ะอ่ะ
พี่ พี่จำไม่ได้เหรอ
ลืมแล้วสี่หกศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำได้ไม่แค่นั้นอะ
สี่หกศูนย์แปด
<laughs>
มั่วเลยกูใส่มั่วเลย
ใส่หมวกเขาออกไม่ได้นะ <chuckles>
ตอนเมื่อกี้โดนจำสแกร์ด้วยแบบ
สี่หกศูนย์แปดอะไรวะมันมีห้าตัว
สี่หกศูนย์แปด ศูนย์ เหรอมั้ง
แมงมุมโดนใส่หน้า
กูรู้แล้วว่ารหัสอะไรในไง
นั่น